วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตโปรโมชั่น จะมาอัปเดตข้อมูลให้ว่ารถคันนี้เนี่ยโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมไหม มันเล่าให้อีกรอบนึงว่าจับแต่งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเท่มันหล่อขนาดไหน คือ Mitsubishi Triton GT Gear Auto ครับ 933,000 บาท ไอ้รถที่แต่งเนี่ยมันคือรุ่นอะไร มันติดตั้งในรุ่นขับ 4 ได้ไหม มันติดตั้งในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นได้หรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์ วันนี้ครับผมจะพามาชมรถ 1 คันครับ ที่ผมเคยถ่ายเคยรีวิวไปแล้วว่าออปชั่นคันนี้เนี่ยมันติดตั้งอะไร วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตโปรโมชั่น จะมาอัปเดตข้อมูลให้ว่ารถคันนี้เนี่ยโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมไหม แล้วก็มาเล่าให้อีกรอบนึงว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยพอจับแต่งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเท่มันหล่อขนาดไหนนะครับคันนี้นะครับคือ Mitsubishi Triton GT Gear Auto ครับ ราคาอยู่ที่ 933,000 บาท ซึ่งในรุ่น GT ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว GT เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ มันถูกผลิตมาในรุ่นพิเศษด้วย หมายถึง Passion Red Passion Red ที่ผมเคยรีวิวไปคือคลิปนี้ ย้อนกลับไปดูได้ รุ่นนั้นก็สามารถนำมาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้ได้ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน หลายคนนะครับที่ทักเข้ามาถามตั้งแต่ลงคลิปนั้นไป ถูกโปรโมทช่องทาง Facebook ด้วย จนถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังถามเหมือนเดิมว่าไอ้รถที่แต่งเนี่ยมันคือรุ่นอะไร มันติดตั้งในรุ่นขับ 4 ได้ไหม มันติดตั้งในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นได้หรือเปล่า บอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดนี้นะครับมันสามารถติดตั้งได้ทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นแคปตัวยกสูงตัวธรรมดา จนถึงตัวท็อปสุด 4 wheel drive แต่เงื่อนไขของ 4 wheel drive ในกรณีที่ติดตั้งพวกกันชนเหล็กพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ตัวเซ็นเซอร์เดิมของตัวรถได้ ที่มันมี parking sonar ไม่ว่าจะเป็นตัว GT Premium ขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อ Athlete มันไม่สามารถใช้งานตัวเซ็นเซอร์ได้ ก็ต้องแจ้งกันไว้ตรงนี้ อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ก็บอกกันไปตรงๆ ทีนี้เดี๋ยวผมมาเจาะรายละเอียดแล้วกันอีกสักรอบว่าออปชั่นฟังก์ชันคันนี้มันมีอะไร ผมมีให้เลือก 2 เกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hammer ก็มี แล้วก็อีกเกรดหนึ่งเป็นงาน Outlander อันนั้นอาจจะได้เซตที่มันเยอะขึ้นนะครับ อุปกรณ์เนี่ยได้คุณภาพเนี่ยอาจจะไม่เทียบเท่ากับ Hammer แต่มันได้วัสดุตัวเหล็กกันชนเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกตามความต้องการได้ ใครมีงบน้อยก็เลือก Outlander ไป หรือใครที่แบบเอ้ยซื้อทั้งทีจัด Hammer ไปเลย เราก็มีติดตั้งให้ เราปูเสื่อมารอสำหรับลูกค้าที่สายออฟโรดอยู่แล้ว หรือใครที่อยากเล่นออฟโรดอะแต่ไม่รู้จะแต่งแนวไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางให้กับลูกค้าหลาย ๆ คนที่เล็งหารถประเภทนี้อยู่ เดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งคือตัวกันชนหน้าเหล็ก Hamer ครับตัวแรกก็สามารถใช้งานได้จริงนะพวกนี้ผมเคยบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วก็มีจุดติดตั้ง winch นะครับที่ตัวลากจูงตัวสลิงที่สามารถลากจูงได้จริงนะครับก็มีรองรับไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อออปชั่นฟังก์ชันเพิ่มเติมตัวกล้องหน้านะครับเดิมรถเนี่ยมันมีกล้องมองภาพรอบคันอยู่แล้วตัวกันชนหน้าเปลี่ยนไปกล้องก็ต้องอยู่ตำแหน่งเดิมซึ่งสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงอะไรเยอะพามาดูที่ด้านข้างบ้างด้านข้างนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งเข้ามาคือตัวซุ้มล้อและ1 2เลยตัวล้อแม็กซุ้มล้อก็เหมือน standard ทั่วไปแหละไม่ได้มีอะไรจะไม่พูดละตัวล้อยางนะครับล้อยางชุดนี้เป็นล้อยางขอบ 18 นิ้วนะครับพร้อมรัดยาง Monster นะล้อเนี่ยพวกเนี่ยมันสามารถเลือกลายได้นะบางคนคิดว่าสามารถเลือกลายที่ต้องการได้ไหมอะไรเงี้ยครับเราก็มีให้ลูกค้าหลายๆท่านเลือกสรรความต้องการแต่ละบุคคลไปนะครับรถคันนี้เนี่ยมันติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งช่วงล่างเซ็ตช่วงล่างมาด้วยนะครับเซ็ตช่วงล่างมีอะไรบ้างก็อย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้วเลยคือเราติดตั้งตัวโช้คครับโช้ค Profender 2.0 Monotube Piggyback พร้อมซับแท้งหลัง monotube คืออะไร monotube คือหลักการของการซับแรงตัวแกนใหญ่ขึ้นก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันซับแรงสั่นสะเทือนเข้าไปห้องโดยสารเนี่ยน้อยลงสมรรถนะของตัวรถเนี่ยก็จะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมันก็สามารถตอบโจทย์กับการใช้งานสำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าอยากได้รถที่มันสามารถปรับความนุ่มปรับความหนืดของตัวโช้คนะครับที่ให้ไปซับแรงกระแทกในกรณีที่ถนนกรุขระหรือวิ่งความเร็วสูงลูดข้างทางมันก็สามารถใช้งานได้ติดตั้งแล้วก็โช้คเดิมคืนให้กับลูกค้าที่มาติดตั้งกับเราติดตั้งออกจากโชว์รูมนะมาต่อที่ด้านข้างด้านข้างซุ้มล้อด้านหน้าด้านหลังมีติดตั้งให้นะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ MDH Mitsubishi Motor นะครับล้อหน้าหลังนะขนาดเท่ากันนะครับขอบ 18 นิ้วกว้าง 9.5 ล้อบางล้อเนี่ยความกว้างของตัวล้อมันก็จะแตกต่างกันออกไปบางทีก็ 8.5 9 9.5 แล้วแต่ล้อส่วนใหญ่ล้อเอาล้อก็อยู่ประมาณเนี้ยส่วนด้านหลังครับมีอุปกรณ์ตกแต่งอีกจุดหนึ่งคือตัว roll bar ครับ roll bar เหล็ก Hamer นะครับ Hamer เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าตัว roll bar เหล็กนี้เนี่ยมันต้องติดตั้งเฉพาะ Hamer เหรอไม่ใช่นะเรามีเซตให้เลือกเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับเรามีเลือกสำหรับบุคคลที่แบบอยากได้แนวเนี้ยแต่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ใช้ออฟโรดขนาดนั้นแต่อยากได้ออฟโรด ก็มีงาน Outlander มาให้เลือกใครที่เล็ง Hamer อยู่แล้วซื้อทั้งทีเอา Hamer ก็มาคุยรายละเอียดกันเรามีติดตั้งให้รับประกันผ่านโชว์รูมให้กันชนท้ายเป็นของ Hamer ครับสามารถติดตัวหัวลากจูงได้ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการลากจูงนะครับในรูปแบบที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อไปลากเรือลากเทรลเลอร์อะไรก็แล้วแต่มันสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ก็ติดตั้งจากโชว์รูมมี warranty อะไรครบนะครับติดตั้งจากโชว์รูมให้ครบหมด เดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันว่ามันมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้าง อย่างแรกคือกันชนหน้าเหล็กนะครับ roll bar Hamer กันชนหน้า Hamer ตัวกันชนท้าย Hamer ตัวล้อแม็กนะครับขอบ 18 นิ้วพร้อมรัดยาง Monster นะครับยาง AT พร้อมโช้ค Profender 2.0 Monotube Piggyback นะครับพร้อม sub tank หลังปรับได้ 8 ระดับ เดี๋ยวผมไปสรุปหน้ารถให้ว่าไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยเรามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้าง บอกเลยนะ บางรายการเนี่ยเราแถมไม่ได้จริงๆ หลายคนรู้นะครับว่า Hamer แพง หลายคนรู้ครับว่า Profender เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่เป็นของคนไทยที่รู้ว่ามันมี performance มันมีสมรรถนะสูงระดับหนึ่งแต่ยังไม่เทียบเท่ากับยุโรปเขา แต่เชื่อว่าหลายคนรู้จักแน่ๆ Profender หลายๆตัวแทนจำหน่ายก็มีเยอะมากเพียงพอสำหรับให้บริการทั่วประเทศแล้ว เดี๋ยวผมไปสรุปหน้ารถให้แล้วกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอะไรแล้วเรามาอัปเดตให้ว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อรถเนี่ยก่อนสิ้นปีเนี่ยเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปให้ครับว่าคลิปนี้มาพูดถึงอะไร หลักๆเลยเรามาขายล้วนๆแล้ว เพราะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ มันใกล้สิ้นปีแล้วยอดก็ต้องทำเงินก็ต้องหา เดี๋ยวผมมาสรุปให้เป็นรายการให้เลยว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ผมแบ่งเป็น 2 โซนนะ โซนแรกคือสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้อยากใช้งบอะไรเยอะ ไม่ได้อยากใช้งานติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเยอะ เราก็มีงาน Outlander มารองรับเช่นเดียวกัน จะได้อุปกรณ์ที่เยอะกว่า Hamer เพราะ Hamer เนี่ยต้นทุนในการติดตั้งต้นทุนในซัพพลายเออร์ที่ให้ราคาเรามาเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็งบประมาณในการติดตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ balance กัน แต่เรามีราคาพิเศษให้สำหรับ 2 รายการนะครับ วันนี้ส่วนรายการที่ไม่ได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็น roll bar กันชนท้ายล้อแม็กเราฟรีให้ ซุ้มล้อเราฟรีให้ กันชนหน้ามีราคาพิเศษนะครับ แจงตรงนี้ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวโดนตัดราคา เดี๋ยวโดนแฮปลูกค้าโดนเยอะมากช่วงนี้ ตัวโช้คนะครับ Profender 2.0 monotube sub tank หลังปรับ 8 ระดับ piggyback ผมไล่สับมั่วไปหมดเลย แต่หลักเรามีบริการให้สำหรับโช้ค Profender สปอนเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้ค Profender ก็ดี หรือว่างาน Hamer ก็ดี ถ้าอยากให้ผมรีวิวนะครับ ลองติดต่อมานะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะครับ ก็ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์นี่เลย เดี๋ยวผมโทรหาเอง เดี๋ยวผมเสนอขายงานพี่เองก็ได้ไม่เป็นไร ก็อย่างที่บอกเรามี 2 โซนให้กับตัว Outlander ลูกค้าอยากได้งบที่มันถูกหน่อยก็ไป Outlander อยากได้ซื้อทั้งที แล้วอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งที่มันมีแบรนด์หน่อย แบรนด์ในที่นี้หมายความว่าแบรนด์ที่เรารู้สึกว่ามันติดหูหน่อย Hamer สำหรับออฟโรดก็มี Hamer มาติดตั้งให้นะครับราคาอาจจะมาคุยรายละเอียดกันใครสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ส่วนโปรโมชั่นบ้างโปรโมชั่นตอนนี้ครับดาวเริ่มต้นได้ 5% 5% นี้ก็จะมีสิทธิพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าพิเศษเช่นเดียวกันสิทธิพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าพิเศษไม่ว่าจะเป็นตัวพนักงานสลิปเงินเดือนนะครับข้าราชการพนักงานและวิสาหกิจหรือผู้ผลิตชิ้นส่วนให้กับ Mitsubishi Motors เรามีรายละเอียดเรามีของแถมเรามีการติดตั้งให้กับลูกค้าทุกท่านที่ติดต่อเข้ามาใน YouTube เหล่านี้เราหายอดสิ้นปีนะครับใครที่เล็งหาอยู่ว่าอยากได้รถสักคันหนึ่งอยากได้คนที่ดูแลที่รู้สึกว่าอยากแต่งแล้วให้คำแนะนำได้ผมก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ให้คำแนะนำพี่ได้มั่นใจอย่างนั้นนะครับส่วนใครที่มั่นใจเหมือนกันก็โทรมาคุยรายละเอียดกันโทรมาสอบถามข้อมูลกันหลักๆนะมาขายล้วนๆครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองเราจะนำข้อมูลดีๆเราจะนำข่าวสารดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่ตอนนี้นะครับจะถึง 30,000 Subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเราอยากได้ยอด sub เร็วๆนะครับใครจะสนับสนุนช่องเรานะครับก็โทรหากันได้โทรคุยกันได้เผื่ออยากให้อุปกรณ์อะไรมาติดตั้งกับรถเราแล้วก็มาติดตั้งให้ลูกค้าเราหรือเป็นสปอนเซอร์ช่องเรารายละเอียดประมาณนี้คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ